สวัสดีครับเพื่อนช่างและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูสาเหตุที่น้ำไหลไม่แรง แล้วเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงานนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าในเครื่องทำน้ำอุ่น จะมีอุปกรณ์ตัวนึงคอยควบคุมเครื่องอยู่นะครับ เรียกว่ารีดสวิตช์นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการทำงานของรีดสวิตช์และการตรวจเช็คนะครับ เรามาดูหลักการทำงานของรีดสวิตช์กันก่อนนะครับ รีดสวิตช์คือ magnetic sensor หรือเรียกว่าเซ็นเซอร์แม่เหล็กก็ได้นะครับ จะทำมาจากโลหะที่มีผลต่อสนามแม่เหล็กถาวร หรือ แม่เหล็กไฟฟ้าชั่วคราวก็ได้นะครับ ที่อยู่ในหลอดแก้วหรือกระบอก ตามที่ออกแบบ ข้างในก็จะมีก๊าซเฉื่อยเพื่อ เพื่อการต่อกระแสไฟฟ้าได้ดีขึ้น ปกติแล้วจะเป็นแบบปกติเปิดนะครับ เมื่อมีสนามแม่เหล็กเข้ามาใกล้ รีดสวิตช์ก็จะต่อกระแสไฟฟ้า เมื่อสนามแม่เหล็กออกห่าง ก็จะตัดกระแสไฟฟ้านะครับ กลายเป็นปกติเปิดเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้มาดูการทำงานรีดสวิตช์ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ รีดสวิตช์ของเครื่องทำน้ำอุ่น จะอยู่ด้านบนทางเข้าของน้ำนะครับ ถ้าหากว่ามีน้ำไหลช้า หรือไม่แรงพอหรือหยุดไหลนะครับ รีดสวิตช์ก็จะตัดกระแสไฟฟ้าแผงวงจรควบคุมนะครับ เพื่อป้องกันฮีเตอร์หรือหม้อต้มร้อนเกินไปนะครับ เมื่อหม้อต้มร้อนเกิน เทอร์โมสตัตตัวคัตเอาท์ ตัวที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ จะตัดกระแสไฟฟ้าจะตัดนะครับ เพื่อป้องกันฮีเตอร์ไหม้ เมื่อเทอร์โมสตัตคัตเอาท์ตัวนี้ตัดแล้วนะครับ มันจะไม่ต่อนะครับ จะต้องมารีเซ็ตโดยการ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อจะรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาการเสียยอดฮิตของเครื่องทำน้ำอุ่นเลยนะครับ วิธีการตรวจเช็ค รีดสวิตช์นะครับ ให้ถอดแจ็คออกมานะครับ อุปกรณ์ในการตรวจเช็คก็ใช้ มิเตอร์วัดนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์มนะครับ จากนั้น ต่ออนุกรมขา ของรีดสวิตช์นะครับ จะมีเกจ คล้ายเช็ควาล์วนะครับ ที่เช็ควาล์วจะมีแผ่นแม่เหล็กถาวรติดอยู่ เมื่อน้ำไหลเข้าจะดันแผ่นแม่เหล็กเข้าใกล้รีดสวิตช์ รีดสวิตช์จะต่อกระแสไฟฟ้านะครับ เมื่อน้ำหยุดไหลหรือ แรงดันน้ำไหลอ่อน เช็ควาล์วจะร่วงลง ทำให้แม่เหล็กออกห่างรีดสวิตช์ รีดสวิตช์จะตัดกระแสไฟฟ้าจากแผงควบคุม ทำให้เครื่องหยุดทำงานนะครับ นี่คือรีดสวิตช์นะครับ อยู่บนท่อน้ำเข้านะฮะ ข้างในก็จะมีเกจคล้ายๆเช็ควาล์วนะครับ อยู่อยู่ในท่อน้ำนะครับ วิธีการเช็ครีดสวิตช์ ใช้มิเตอร์นะครับตั้งไปที่ย่านโอห์มนะครับ ต่ออนุกรมขา ของรีดสวิตช์นะครับ ปกติ จะเป็นปกติเปิดนะครับไม่ต่อกระแสไฟฟ้า ใช้อะไรก็ได้นะครับที่แหย่ได้แหย่เข้าไปให้ดันตัวเช็ควาล์วที่มีแม่เหล็ก ติดอยู่นะครับให้มัน ให้ตัวเช็ควาล์วที่มีแม่เหล็กติดอยู่เด้งเข้าใกล้ รีดสวิตช์นะครับ ก็จะดูว่ารีดสวิตช์ก็จะเป็น เอ็น ซี นะครับต่อกระแสไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเราปล่อยลงสมมุติว่าไม่มีน้ำดันนะครับ เช็ควาล์วก็จะเด้งลงทำให้แม่เหล็ก อยู่ข้างในนั้นร่วงลงนะครับห่างจากรีดสวิตช์ รีดสวิตช์ก็จะ ตัดกระแสไฟฟ้านะครับ ถ้าแรงดันน้ำไม่แรงพอหรือไม่มีน้ำดันนะครับ แม่เหล็กก็จะร่วงลงนะฮะ ทำให้รีดสวิตช์ตัดกระแสไฟฟ้า ซึ่งถ้าถอดออกมานะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกให้ดูนะฮะ นี่นะครับ จะมีวาล์วคล้ายๆเช็ควาล์วนะครับถ้าฟังเสียงก็จะได้ยินเสียงนะครับ นี่คือการทำงานของรีดสวิตช์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับลักษณะนี้ถือว่าปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกลไกการทำงานข้างในนะครับ นี่คือแม่เหล็กถาวรนะฮะ นี่คือรีดสวิตช์นี่แม่เหล็กถาวรนะครับ นี่คือตำแหน่ง นะครับ จะอยู่ท่าตั้งนี้นะครับน้ำ น้ำจะดันเข้ารูนี้นะครับแล้วดันแม่เหล็ก เข้าใกล้รีดสวิตช์นะครับ นี่นะฮะ นี่คือตำแหน่ง วาง จะอยู่อย่างนี้นะครับน้ำจะดันขึ้นนะครับ น้ำจะดันขึ้น ดันแม่เหล็กเข้าใกล้รีดสวิตช์นะครับ รีดสวิตช์ก็จะต่อกระแสไฟฟ้านะฮะ นี่ก็คือกลไกการทำงานของรีดสวิตช์ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ บางครั้งเมื่อตะไคร่มันเกาะ ตามท่อน้ำนะครับ ทำให้แม่เหล็ก เข้าใกล้รีดสวิตช์ไม่พอนะครับไม่สามารถกระตุ้นรีดสวิตช์ได้ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ เครื่องไม่ทำงานนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ บางครั้งเครื่องไม่ทำงานก็เป็นเพราะน้ำไหลไม่แรงพอหรือ มีตะไคร่เข้าไปเกาะ ทำให้แม่เหล็กเข้าใกล้ไม่พอกระตุ้นรีดสวิตช์ทำงานนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างและท่านผู้ชม ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ